ครับ สวัสดีครับ มาตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะครับ อยากให้พี่บิ๊กพูดถึงกรณีสนามใหญ่ร้องเรียนสนามคัดไก่ให้ปิดหน่อยครับ จริงๆ แล้วเรื่องกรณีสนามใหญ่ สนามคัดไก่เนี่ย ผมไม่ได้อยากเอามาพูดเพื่อให้เป็นกรณีหรือข้อพิพาทอะไรซึ่งกันและกันนะครับ แต่ผมจะมาตอบคอมเมนต์คุณพี่ท่านนี้ในเรื่องของวัฏจักรของสนามใหญ่และสนามเล็ก ซึ่งมันสอดคล้องกันมายาวนานแล้ว จริงๆ แล้วมันมีความสัมพันธ์และมีความสำคัญซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยที่จะไม่ให้มีสนามเล็ก ให้มีสนามใหญ่อย่างเดียว หรือว่าให้มีแต่สนามเล็ก สนามใหญ่ไม่ต้องมีเลย เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นของคู่กันมาตั้งแต่ยาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยาวนาน คือที่ผมออกมาพูดเนี่ย คือผมไม่ได้มาเป็นตัวแทนสนามเล็ก หรือมาเป็นตัวแทนสนามใหญ่นะ ผมพูดในกรณีของวัฏจักรและความสอดคล้องของสนามใหญ่และสนามเล็กนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยสนามใหญ่เราเป็นพี่ใหญ่ เราก็จริงๆ เราต้องเสียสละนิดนึง ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปร้องเรียนหรือไปทำการใดๆ ที่จะให้สนามเล็กไม่เกิดขึ้น จริงๆ แล้วมันส่งผลนะ ส่งผลต่อสนามใหญ่ ถ้าเราไม่มีที่คัดไก่ที่ให้ไก่ชาวบ้านได้โชว์ฝีมือเนี่ย ไก่ก็จะเข้าสนาม ตัวเลือกที่จะเข้าสนามใหญ่มันก็จะน้อยลง เข้าใจไหมครับ คือมันจำเป็นต้องมีอะ สนามเล็กมันจำเป็นต้องมี แต่ถ้าพูดในเรื่องของความยุติธรรมของสนามใหญ่ สนามเล็กก็ควรให้เกียรตินิดนึง ก็คือว่าวันที่สนามใหญ่เปิด เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดดัก หรือไปเปิดแข่ง หรือไปตัดยังไง ตัดจำนวนคนที่จะเข้าสนามใหญ่ แต่พูดในกรณีนี้ก็เกิดอีกเรื่องหนึ่งขึ้นแหละ จริงๆ แล้วสนามใหญ่สนามเล็กเนี่ยมันอยู่ที่ความอะไร ความพร้อมของแต่ละซุ้มฟาร์มที่เลี้ยงอีกแหละ บางซุ้มก็มีทุนน้อย มีทีมงานน้อย ก็ไม่พร้อมที่จะเข้าสนามใหญ่ เข้าไปก็เหมือนเป็นรอง เป็นรองทั้งทีมงาน ทั้งเรื่องทุนทรัพย์ โอเคนะครับ มันทุกๆอย่างเหรียญมีสองด้านอยู่แล้วนะครับ ที่ยกขึ้นมาพูดเนี่ยไม่ใช่ให้เกิดข้อพิพาทอะไรกัน แต่ให้มองกว้างๆ ให้เป็นกลางให้มากที่สุด ให้เห็นใจซึ่งกันและกัน และให้ตระหนักทั้งสนามใหญ่และสนามเล็กเลยว่ามันเป็นวัฏจักรที่สอดคล้องกันมานานแล้ว ที่อยู่คู่กันมานานแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะให้มีแต่สนามใหญ่ เป็นไปไม่ได้ที่จะให้มีแต่สนามเล็ก โอเคนะครับ ประมาณนี้ละกัน ก็คำตอบของผมส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใคร โอเคนะครับ สวัสดีครับ